สวัสดีเพื่อนสล็อตคนเลยนะครับนะตอนนี้ก็มาอยู่กับผมในครับไลฟ์สล็อตสล็อตไลฟ์นั่นเองนะจ๊ะโอเคผมมาดูเกมนี้กันครับเป็นเกมแนวแบบว่านางเงือกนางเงือกนะครับนะมาดูนะผมเกมนี้รู้สึกว่าผมเคยเล่นแล้วนะครับนะโอ้โห bet 400ด้วยกูไปเล่นตอนไหนวันนี้ โอเคผมต่ำสุดอยู่ที่1 บาทครับสูงสุด bet ที่400นะครับโอเคมาดูนะครับไม่มีซื้อ free spin นะเกมนี้ผมรู้สึกว่าวายมันจะวิ่งเรื่อยๆนะครับนะถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงครับกดเทโบเลยนะครับนะเกมแบบนี้ต้องกดเทโบนะครับนะนี่ครับผมวายมันจะวิ่งเรื่อยๆเลยนะครับนะแล้ว bet 3เหมือนเดิมครับผมนะเอาไม่มาขึ้นครับผมนี่ครับผมสวยครับคือวายมันต้องวิ่งแถวนี้ถึงจะสวยนะแล้วตรงนี้เหมือนจะเป็นวายนะครับวายเหมือนกันนะครับนะมีโอกาส ให้3ครั้งนะครับโหถ้าเรียงอย่างนี้ยังไงก็ต้องได้ครับ3แถวอยู่แล้วนะครับนะ โอเคครับเกมนี้มาก็ต้องมาปรับความเข้าใจกันใหม่นะครับเกมนี้นางเงือกน้อยนะครับนะ โอ้โห scatter กับเข้าครับผมไปครับโอ้ bet 2พลาดแล้วต่อไป bet 3ครับผม bet 4ครับเอ้ยไม่ใช่ bet 4 bet 5ชอบติด bet 4นะปกติมันจะไม่มี bet 4นะมันจะเป็น bet 5เลยนะครับนะแล้ววายมาอยู่นี้ครับคือถ้าวายอยู่ช่องนี้โอกาสที่จะออกเยอะมากนะครับ โอ้โห scatter อีกครั้งหนึ่งไม่มาปรับครับ10แล้ววายมาครับผม มาครับปรับ10ไป เอ้ามาอยู่ครับ J ครับผม เอ้าแล้วลงอยู่ครับผมสองแถวแรกครับ ขอเป็น J โอ้โห J มาเอ้า คูณเลย คูณ5แล้วผมตอนนี้โอ้โหแต่ไม่มีตัวต่อครับ bet 10มานะแล้ววายคู่แบบนี้ครับผมต้องได้ยาวๆผมเราได้ตัวใหญ่มาครับผม4แถวครับ แล้วออก A แบบนี้ผมสวยครับ โอ้โห scatter เหมือนจะออกนะ scatter เหมือนจะออกนะโอ้โหแต่ไม่ออกครับเพื่อนๆ3ไม่มาผมมาย้อนกลับครับไปไล่ bet 1ใหม่ครับ ผมว่าช่วงหลังเกมมันก็จะเริ่มแบบเฉยๆหน่อยนะครับนะแต่ก็ อ่ะใครไม่ดูก็ข้าม ใครดูก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับนะโอเคครับผมมา ดูว่าจะได้หรือเปล่าสำหรับเกมนี้ เกมนี้สิได้ปะนี้ ข่อยบ่หวังอะไรอย่างเลิกเยอะเลยนะครับนะ มา ไม่ได้หวังอะไรอย่างเยอะเลยเด้อ มา วายยังอยู่ที่เดิมครับผม วันนี้ผมอาจจะเสียงแบบเฉยๆหน่อยนะครับนะเพราะที่ผมเริ่มง่วงแล้วนะครับนะผมว่าเดี๋ยวสักเกมสองเกมก็จะพักแล้วนะครับนะ อ่ะลองดูนะครับ challenge ของเราครับคือเล่นทุกเกมในค่าย PG ครับไปทุน500ให้จบนะครับนะมาดูนะครับ มาจะเป็นยังไง วิ่งต่อหรือเปล่าโอ้ยมาครับผมวายคู่แบบนี้ครับต้องได้อยู่แล้วนะครับนะ แล้วลงมาโอ้โห bet 2นี่เอาเรื่องนะ มา bet 3แล้วครับผม โอ้โห bet 3เข้าครับ ช่องแรกเป็น Y ครับผม2 3โอ้โหเมื่อกี้เรียงเลยนะ Y เรียงเลยนะ1 2โอ้มาครับผม Y เรียงครับโอ้โหแต่ Y มาแค่ตัวเดียวครับ แต่ยังได้อยู่นะ Y แบบนี้ยังได้อยู่นะครับ2ตัว เอาสวยครับผม คือถ้าเรียงอย่างเงี้ยยังไงก็ได้นะยังไงก็มีสิทธิ์ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันมี Y นะครับนะ มาผมคูณ5ไปครับ ลงต่อหรือเปล่าโอ้โห เหมือนเกลือนะเหมือนจะเกลืออีกแล้วนะ อ่ะปลาดาวมา ผมว่าเหมือนจะเกลือละเอามาครับผมวายคู่แต่วายมาตัวเดียวครับ แล้วยังได้ต่อครับผมเต็มแถว5แถวครับกับแมงกะพรุนนะครับมา เอามาวายตีคู่กูอย่างชอบแบบเนี้ย มาครับผม <laughs> คือถ้าวายช่อง2ช่อง3เนี่ยคือสวยเลยนะจริงๆ นะครับขอวายมาแค่2ช่องแรกเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เราจะได้เยอะแล้วนะครับนะ มาครับ โอ้สวย สวยครับแต่มีตัวเดียว แล้ว สวยครับแบบนี้ ยาวๆครับผม ยาวๆครับผมมายาวๆครับผม5แถวเต็มยาวๆไปครับแบบนี้พี่ชอบ ขอวายอีกได้ปะสวยครับ วายประกบหน้าหลังครับผมแบบนี้ยังไงต้องได้ครับสวยครับผมไป ยาวไป ยาวไป มาลงวายมาอีกวะ ลงวายมาอีกวะโอ้โหสวยครับยังได้กระเบนอยู่นะ มาต่อเปล่า ของบ่าวผมคอไปครับ ของบ่าวผมคอไปครับไม่มาแถมให้อีกทีนึงไม่มาผมเปลี่ยนครับ1 2 3 1 2 3โอ้โหมา ผมว่าเบ็ดไปเบ็ดมาก็เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> คือเบ็ดไปเบ็ดมาก็เบื่อเหมือนกันนะ เอามาผม มันยังเข้าแบบไม่ตึงตังบึงปังเยอะนะครับนะเกมนี้ ยังเฉยๆอยู่นะผมว่าไม่แน่เข้า free spin นะอาจจะมันก็ได้นะครับ เข้า free spin อาจจะมันแล้วนะผมว่า ไปครับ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 โอ้โหมาตอนที่3ครับผมเราเปลี่ยนเป็นกระพุนนะช่อง2ไม่มีครับผม โดนไหมครับ ออกมาอยู่นะ เอาสวยครับถ้าวายขึ้นคู่แบบนี้ครับแล้วถ้าแถวที่3มีด้วยนี่รู้เรื่องเลยนะเอามา มีลุ้นนะเนี่ย มีลุ้นนะเนี่ย สวยครับรอบสุดท้ายขอวายลงต่อได้ปะ โอ้โหไม่ให้เลย โอ้วายคู่อย่างนี้เหรอ วายคู่อย่างนี้ยังมองยากครับผมห่างกันเกินครับ อุ้ยวันนี้ผมเริ่มแบบเพลียๆแล้วนะต้องขออภัยทุกคนด้วยนะเสียงมันเฉยๆนะครับนะ ไว้ ผมจะปรับปรุงแล้วนะครับนะตอนนี้คือแบบ อาการผมคือง่วงมากแล้ว <laughs> แต่บอกง่วงมากแต่ก็อยากเล่นนะครับนะอยากเล่นให้มันสนุกนะครับก่อนนอนคลายเครียดนะครับนะ มาผม ปรับเข้าให้ครับผม4แถว แตกน้อยอ่ะมันแตกน้อยอยู่เลยนะ แต่ bet 3ก็ยังมาเรื่อยๆนะครับ แล้วไม่ออกแล้วผม bet 5โอ้โห bet 5อีกรอบนึงสวยครับผม ขอเต็มแถวโอ้โห อยากได้เต็มแถวอ่ะไอ้น้อง สวยก็เบนมาครับ แล้วคูณ5ไป คูณ5ไป ช่องแรกขอเป็นเจ โอ้แมงกะพรุนมาทำไม3ไม่มาผมเปลี่ยนเป็น4ครับ1ผมว่าจบตอนนี้ผมว่าจะพักแล้วนะ2เอ้ายังมาอยู่วะ ยังมาอยู่วะ1 2 3โอ้โหไม่มาครับผมเอากดให้อีก4ครั้ง โอ้โหไม่ออกเลย พอครับถ้ามันไม่ออกขนาดนี้ก็พอเลยครับนะ เอ้ยเอาว่ะ ผมว่าจะเลิกเล่นแล้วนะ แต่มันต้องกดเนี่ยครับอีกครั้งหนึ่งเอ้ายังได้อยู่ครับผม โอเคไม่ลงต่อแล้วก็พอเท่านี้ก็สำหรับเกมนี้นะเกมนางเงือกน้อยลอยไปลอยมานะครับก็โอเค พักเท่านี้แล้วกันสำหรับเกมนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามของผมด้วยนะสำหรับซองสล็อตไรเลยครับพรุ่งนี้ก็จะมาเจอกันใหม่กับคลิปอะไรก็เดี๋ยวว่ากันทีหนึ่งนะครับนะโอเคบ๊ายบายครับผมก็อย่าลืมมาดูไลฟ์ผมด้วยนะบ๊ายบายครับพักเท่านี้ครับผมบ๊ายบายแยกย้ายจ้า